มันเหมือนยังมีกั๊กอยู่อะ
เพราะอะไร เพราะอะไร
ไม่รู้เลย
หาคำตอบได้ยัง
ยังหาตัวเองไม่ได้อะ
มันมีกรอบอะไรกันอยู่ ไม่กล้ากลัวผิด
ไม่ใช่ไม่กล้าหรอกกลัวแบบ ยังไงอะ ปล่อยตัวเองไปบางครั้งมัน กลัวมันจะเยอะอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ย
ที่เรา มีคำคำหนึ่ง ที่ปราชญ์ชาวจีนพูดว่า เล่นไปเลยถ้าเยอะเดี๋ยวมาเบรกเอง
เดี๋ยว
เดี๋ยวผมขึ้นจอ
มีปราชญ์ชาวชาวจีนท่านกล่าวไว้
เราเหมือนได้อยู่กับดาราฮอลลีวูด
เฮ้ยใครน้อง
ไอ้ที่เล่น
สมีโก
ไม่ที่เล่น Face Off อะชื่ออะไรนะ นิโคลัสเคจ
เฮ้ย เฮด
คนที่เล่นคนที่เล่นเป็นตำรวจ ไอ้เล่นเป็นโจร
อยู่ไหนวะ
นั่งเหมือนนี่สมีโก้
ไว้ใส่กระสอบที่เราวางกันเรือละ เราก็ใส่ในนี้อย่าวางเรือละที่วางเราวางเราไม่เป็นระเบียบอะไรนะ เราก็ใส่ในนี้ มันจะได้เป็นระเบียบ เนาะใส่ในนี้มันจะได้เป็นระเบียบ
ก็ต้องเขาใส่อย่างนี้หมดนะ
ครับผม
แล้วก็จะมีแฟ้มแล้วก็สมุด
เราจะได้มีแฟ้มสมุดแล้วก็ ซองใส่เอกสารเนาะช่วยๆกันหน่อยแล้วกันพวกเรา
ครับ
แจกตามฟรีเลยครับ อยู่นี่นะครับเพื่อนๆ
สี่
เอ้าเปล่า น้ำดื่มพายวอเตอร์
เรื่องของใครเนี่ย ใครเละละตบนะ เละละ
จัด
ใส่เก็บข้างบนเนี่ย อะไรท็อป เป็นอะไร
ไม่กินดีกว่า
อ๋ออยากอาบน้ำนอนเหรอ อ๋ออยากอาบน้ำนอน
ทุกคนทำดีมากครับ ผมขอสนับสนุน ทุกคนทำดีครับเจ๊กชอบ เจ๊กประทับใจทุกคน เจ๊กฝากเนื้อฝากตัวทุกคนด้วย
ครับ
เจ๊ก
โอ้ เด็กเก็บหน้าอกมากเลย
ครับ
แน่นมาก
เจ๊กซ้ำมาล่ะเจ๊ก
อย่าพูดคำนี้
เจ๊กเจ๊กบางไปบางมาผมน้องตาไปอยู่ฟิลิปปินส์แล้วอะ
เออไม่มันมันคล้ายๆกัน ขอโทษ
จะกินเนื้ออบ เอาขาหมูส่วนเนี้ย ส่วนเนี้ยแต่เอาหนังเอาหนังกับมันออกให้หมดอะแล้วเอาไปอบ
น้ำนอนดีกว่า
ขอบคุณมาก
สุดยอดมาก
ผมไม่ไหวแล้ว พรุ่งนี้ตื่นมาผมจะซัดไวๆก่อนเลยอย่างแรก
เฮ้ย
ซัดเลยดิ
ปกติมันก็ขี้เล่นด้วยนะแบงค์นะตอนอยู่ข้างนอกเล่นกับเพื่อน
ผมไม่ยอม
จริงจริงจริง
สอนห้ามยอมตลกอ่ะ
จริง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 
ที่เล่นกับโวยวายมัน
พี่นัท พี่นัท จะถามอะไรตาลนะ พี่นัท
นี่เล่นต้องแบบนี้นี่
จะถามอะไรตันนะ
นี่ นู่นไม่มีใครมองเลย
จะออกไปตามหาเปล่าจบจบซีซั่นจะออกไปตามหาเปล่า
นี่ขี้เล่นต้องแบบนี้อะ
เฮ้ยไม่เลิก สปาร์
ก็คงจะตามหาถึงที่สุดแล้วอะถึงจะไป
ช่วยปะล่ะ
จะดีเหรอ ดี
สายยานะตลกอุปกรณ์หรืออะไรนะ
ทำไมพี่ต้องหนีบนิ้วหนู
เครื่องทรงเครื่องเออ
ใครจะไปช่วยตันตามหาพ่อบ้าง
ไปทะเบียนราษฎร์หรือว่าไม่งั้นก็ไป
ไปโรงพยาบาล
ตำรวจอะไปถามว่า
เคยแล้ว
คนชื่อเนี้ย
แต่งตัวให้เข้าชาวเกาะ ชาวเกาะอยู่ตรงนั้น
กล้าเล่นวะเฮ้ย
แบบลุงว่าง น้ำขาวชาวเกาะ
กล้าเล่นเนาะเขาเป็นตลกลงทุนนะ
บอกอีกยี่สิบนาทีปิดไฟนะ
ไปรีบนอนกันเถอะ
เนี่ย
ฝันดีค่ะทุกคนพระเจ้าคุ้มครองค่ะ
เราเคยไม่ลงทุนแล้วอ่ะ โอ้โหโดนหมวกกันน็อกอ่ะเราก็ไม่ไหวเลย เราเอาหน่อยอ่ะใช่ป่ะ
เอาทุกดอก
คนจะเกลียดก็เพราะดอกนี่แหละ
ไม่โลมกินยากไว้ตอนเนี้ย เดี๋ยวฟัง บอกยิ่งเย็นยิ่งอร่อยเราก็รอสักแข็งเลย
รอบนี้เขาบอกเอาจริงด้วย
ฮะ
รอบนี้พี่จอร์จบอกเอาจริงด้วย จอร์จบอกเอาเอาจริง
เฮ้ยเขามีเวลาให้เรากินห้าทีมั้ง
คิดว่าอาบน้ำไวก็จัดไป
อืมยังไม่หมดเลย พี่น้ำทำไงวะเนี่ย
ฮะ แช่
อะไรวะ
ทำไงวะเนี่ย
อืมแก้วกาแฟ ก็ใส่ไว้อย่างนั้นเลยไม่ต้องแกะหรอก ตั้งกล่องไว้
หิวมากเลย
น่ากินว่ะ รับกล้วย